โอเคมีอะไรอีกไหม
แล้วก็
ที่ประทับใจในคอร์สนี้
ค่ะก็ครูสอนเข้าใจง่ายค่ะ ก็
แล้วเพื่อนๆนะเพื่อน
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
สนุกและก็ได้ความรู้ค่ะ
เพื่อนๆก็ ดีค่ะ
ๆดีเนาะเออช่วยกันเรียนโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เรียนสนุกค่ะเรียนสนุก
น้อง เดี๋ยวน้องหุงแป้งกับลุงว่าชอบคอร์สนี้ชอบอะไรในคอร์สนี้
เรียนสนุกเข้าใจง่าย ใช่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจง่ายนะคะโอเคมีอะไรเพิ่มอีกไหมมีใครให้มากกว่านี้อีกไหม จอมพลยกมือขอบคุณค่ะถุงแป้งลูกว่าจอมพล
แล้วพรุ่งนี้ยังแบบเรียนแบบเรียนฟรีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ผมชอบเรียนหนังสือกับเราเซอร์
อ๋อ
บา
<laughs>
ยไอ้เต้าไอ้เต้าน่ารัก
ขอบคุณค่ะโอเคทำไมอ่ะทำไมถึงอยากเรียน <laughs> ถ้าชอบเรียนก็เรียนแล้วก็ในอนาคตนะคะ ถ้าชอบในการเรียนนะคะก็อย่าลืมเรียนจนกว่าจะ พูดภาษาจีนกับเราซื้อได้โอเคนะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวจะรอเด็กๆทุกคนเลยนะ เรียนจนกว่าจะ
ไม่รู้ว่าจะพูดได้หรือเปล่าค่ะ
ลองดูนะแบบอาจจะแบบเราซื้ออาจจะ60แล้วก็แบบเราซื้อนี่ค่ะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะ ลองดูนะ
หนูก็พูดนี่เห่าอยู่ก็จะเห่าได้อยู่ค่ะ
ว่าใครนะคะจะมา พูด <laughs> พระเจ้า มาแบบเฮ้ยจำไม่ได้เลยจำหนูได้ไหมคะอะไรอย่างนี้นะลองดูนะเชื่อว่าทุกคนทำได้ถ้าไม่หยุดทำนะทำไปเรื่อยๆนะคะโอเคมีใครอีกไหมเอ่ย
แล้วก็เชี่ยเชี่ย ค่ะ
น้องที่อยู่ตรงนี้เลยนะหน้าพี่เลยนะน้องหลินหลิน <laughs> น้องหลินหลินชอบอะไรในคอร์สนี้บ้าง
ชอบเหล่าซือที่เปิดโอกาสให้ทุกคนกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะอ๋อทุกคนก็เขาเรียกอะไรอะกล้าแสดงออกด้วยแหละแบบเหมือนกับมีใจรักที่จะเรียนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแค่พูดนิดเดียวทุกคนก็แบบพรั่งพรูออกมานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ ลินหลินนะคะพี่หรือน้อง
ใช่ค่ะ
<laughs> ลินหลินค่ะ เดี๋ยวมีไทยอีกนะน้องมัชชิมา น้องมัชชิมาชอบอะไรในคอร์สนี้บ้างคะ
ทำให้หนูรู้จักภาษาจีนมากขึ้นค่ะ
แต่ก่อนมีพื้นฐานอะไรไหม
ก็แค่นับเลขค่ะ
แค่นับเลขอ๋อโอเคเดี๋ยวมาเรียนด้วยกันอีกนะน้องอาชิมานะคะโอเคน้องขุนน้ำค่ะ
ค่ะชอบเหล่าซือที่ช่วยปรับเรื่องการออกเสียงให้ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ออกเสียงโอเคไหม
อืมโอเคขึ้นเยอะเลยค่ะ
มาก โอเคขึ้นเยอะโอเคค่ะยินดีค่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
มีใครอีกไหมอยากจะบอกอะไร น้องฝนน้องฝนก็มาก่อนบ่อยเลยนะน้องฝน อยากบอกอะไร กับคอร์สนี้ไหมคะและบอกอะไรเพื่อนๆไหมเอ่ย วังวันสีทองนะคะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวเป็น
<laughs> โอเคน้องกฤติยาก็ได้น้องกฤติยา
<laughs>
อันนี้จะ เดี๋ยวคนสุดท้ายเป็นน้องกฤติยาแล้วกันนะคะน้องกฤติยาชอบอะไรในคอร์สนี้บ้างคะ
ก็ชอบที่เป็นกันเองค่ะไม่ถือตัว
เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะแบบมาเจอกันในที่ไม่มีใครรู้จักกันเลยนะ <laughs> เออ ใช่เหมือนแบบเป็นกันเองใช่ไหมน้องกิติยาบอกโอเคแล้วมีใครอยากจะ นอกจากนี้นะคะยังไม่ถามแล้วนะแต่ว่าจะลองดูว่าใครอยากพูดอะไร อีกไหมเอ่ยอยากมีใครอยากพูดอะไรอีกไหมคะเปิดไมค์ได้เลยนะคะ
ค่ะ เปิดอยู่แล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
<laughs>
โอเคถ้าอย่างนั้นนะคะ
ผมเรียนกับเหล่าซือและผมมีความสุขมากมาก
อ๋อโอเคขอบคุณมากเลยนะเหล่าซิก็เชื่อว่า
เราซื้อน่ารักค่ะ
ขอบคุณมาก
เราซื้อใจดี
เราน่ารักน่ารักมากเลย
เลยค่ะ
สอนละเอียดมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะก็อย่างที่บอกนะคะ เราจะมีรายการนี้ไม่ได้นะคะถ้าเราไม่มีคนที่ให้ห้องเราห้องซูมห้องนี้กับเราอาจจะต้องขอบคุณท่านนะคะที่ให้ห้องซูมห้องนี้กับพวกเรานะคะแล้วก็พี่ๆนะคะที่ทำ production ให้หรือว่ามาช่วยในเรื่องนั่นนู่นนี่ที่แบบ รายละเอียดยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่เราซื้อคนเดียวนะเราซื้อคนเดียวทำไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณนะคะทุกๆคนในทีมเลยนะ เดี๋ยวเราขอบคุณพี่ๆทุกคนในทีมด้วยกันนะคะ
谢谢你，
1 2 3
谢谢你。
เจ้า
โอเค
เจ้าเจ้าตาเจีย
ขอบคุณพี่ๆทีมงานค่ะ
โอเคค่ะค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆของเราซื้อทีมงานนะคะ
โอเคค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปในคอร์สของเรา วันนี้วันสุดท้ายมาถ่ายรูปร่วมกันเปิดไม่ใช่เปิดหน้าจอการวันสุดท้ายแล้วในการมีคอร์สนะคะในคอร์สเดือนเมษายนของเรานะคะมาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเถอะ
แง่ เดี๋ยวหามุมก่อน
หามุมด้วยนะ
หาที่วางโทรศัพท์ก่อน
โอเคถ่ายรูปแล้วก็ระหว่างถ่ายรูปเสร็จนะคะก็จะมี อย่างใครจะลงชื่อเรียนต่อในคอร์สหน้านะคะคอร์สเดือนหน้านะคะก็
ลงแล้วค่ะส่งมา
ลงชื่อไว้ได้เลยนะคะก็จะมีแบบประเมินด้วยอาจจะให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้นะคะโอเค อย่างนั้นนะคะเปิดกล้องกันแล้วนะคะ งั้น เดี๋ยววันนี้ท่าไหนดี <laughs> โอ้ยมีท่าอย่างนี้ไหม โอเคท่านี้ก็ได้
ถ้าเดิมอีกแล้ว
<laughs> ท่าเดิมเนาะท่าสุดท้ายนะคะหนึ่ง 一二
ปา
三
四
四五
六
六
七
七
八
八九十โอเคไหมคะ
ไปผมปิว
อีกรูปหนึ่งนะคะ一二
二
三四五
五
六
六
七
七。
八九十เย้ปิดคอร์สแล้ว โอเคสำหรับน้องคนไหนที่แบบชื่อผิดหรือว่าเอ้ยหนูมานะอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาคุยหลังไมค์ได้นะคะโอเค
ค่ะ
อย่างนั้นวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะอย่าลืมนะคะสามารถที่จะทำแบบฟอร์มได้นะคะแบบฟอร์มนี้ก็คือ ลงชื่อในคราวหน้าแล้วก็ มีการให้คะแนนด้วย
พรุ่งนี้เรียนประมาณกี่โมงถ้าเราสึก
เหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนเดิมเลยพรุ่งนี้จะเรียนพินอินนะแบบว่าการผสมพินอินง่ายๆแต่ถ้าสมมติใครรู้สึกว่าแบบอยากจะทำให้มันแน่นมากอย่างเงี้ยก็มาเรียนด้วยกันหรืออาจจะมาเอ้ยหนูแน่นปึกแล้วก็อาจจะมาช่วยเพื่อนก็ได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะโอ้โหเลิกเร็วกว่าปกติ
เราซื้อขาวันอาทิตย์เราเรียนไหมคะ
ค่ะ น้องๆอยากเรียนไหมอ่ะน้องๆอยากเรียนทุกวันหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันธรรมดา
เนี่ย ใช่อยากเรียนทุกวันแต่จริงๆจริงๆอยากเรียนประมาณ8 โมงนะ
ไม่ไปแล้วหนูเปิดเทอมทำไงอ่ะ
เพราะว่าตื่นแต่เช้า ตื่นเช้า
น้องๆเปิดเรียนหรือยัง
อีกไม่นานผมก็จะเปิดเทอมแล้วครับ
ยังไม่เปิดเลย
ใช่ไหมยังไม่เปิด
เปิดเดือนหน้าค่ะ
ใครจะเปิดทำไมเพราะ
เปิดเดือนหน้ากันอ๋อ โอเค
เทอมแล้ว
เปิดปิดเทอมแล้ว <laughs> ถ้าสมมติเปิดเทอมอย่างเงี้ยทำไงอ่ะถ้าสมมติเปิดเทอมใช่ไหมอ๋อถ้าสมมติว่าตอนนี้ปิดเทอม
วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ของหนูใกล้จะเปิดแล้วค่ะ
อยู่ใช่ไหมคะ ถึงมีนาถึงมิถุนาเหรอปิดเปิดเทอมเมื่อไหร่กันคะ
ของหนู
17 พฤษภา
17
ของหนูไม่เปิด
โอ้
พฤษภาผมก็จะเปิดเทอมแล้ว
ของหนูใกล้จะเปิดแล้วค่ะเราซื่อ
ใกล้จะเปิดแล้วโอเคอย่างนั้นก็เอาหลังเลิกเรียนแล้วกันเนาะเราจะได้มาเจอกันได้เผื่อถ้าเปิดเรียนแล้วอะไรเงี้ยจะได้ไม่เจอ
ของ แต่ของหนูไม่เปิดเลย
ไม่เปิดเลย
เพราะ ใช่ค่ะเพราะว่าแบบเพราะว่าจบม.3แล้วค่ะก็เลยแบบยาวไปเลยอยู่บ้านอยู่ยาว
ทำไมอ่ะ ยาวเลย โอเค ค่ะคอร์สหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงหรือกี่วันอ๋อก็ประมาณนี้แหละค่ะประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่เนาะแล้วแต
อุ๊ย่แต่หนูอยากเรียนทุกวัน
ลองดู น้องบอก2 ทุ่มได้ไหม <laughs> ถึง 3 ทุ่ม
เออประมาณแบบประมาณ
แล้วแต่เราจะเข้าเลยใช่ไหมคะเหล่าซือ
อะไรนะคะ
หนูอยาก หนูอยากเรียนประมาณแบบ
แล้วแต่เราจะเข้าคอร์สเลยใช่ไหมคะ
8 โมงถึง 2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
คอร์สใหม่อะค่ะ
ใช่ ใช่คอร์สใหม่เดี๋ยวบอกอีกทีนึงเพราะว่าจริงๆแล้วว่าเราเสื้อก็ <laughs> ก็เวลาน้อยมากเลยอ่ะก็จะมีช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวลองดูเนาะเดี๋ยวจะบอกเวลาวันเวลา
สมุดครูไม่มีหนามา
ถ้า เราซื้อค่ะถ้าคอร์สใหม่อ่ะหนูอยากเรียนประมาณ8 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปดโมงถึงสองทุ่มอ่ะ
8โมงเลย <laughs> โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวลองดู
8 โมงยังไม่ตื่นเลย
แปดโมงถึงสามทุ่มก็ได้แล้วแต่
<laughs> โอ้8 โมงถึง3 ทุ่มมาราธอนมากเลยนะคะเนี่ย
ตื่นเที่ยงค่ะ
ค่ะโอเคอย่างนั้นก็ประมาณนี้นะคะบางคนชอบนอนเช้าด้วยนะคะทางผลบอก อ่ะอย่างนั้นก็คงประมาณนี้อย่าลืมทำ
ตื่นเช้า
เขาเรียกอะไรนะแบบฝึกหัดเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ แบบฟอร์มนะคะเป็นกันเองมากเลยจริงๆเหมือนอยู่กับน้องๆรู้จักกันมานาน
หนูทำแบบฟอร์มสองรอบอะ
อันนี้คือ ช่วงเล่าแล้ว เอออยากจะบอกว่าทุกคนไม่รู้จักกันเลยนะมาจริงๆคือเนี่ยก็คือแบบมารู้จักกันคอร์สเนี่ยคอร์สแรกแล้วก็เปิดแบบเนี้ยคอร์สแรกด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะน่าภูมิใจมากบางคนมาจากภาคเหนือภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยภาคตะวันออกภาคกลางตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยมาเจอกันที่นี่นะคะก็ไม่ใช่ความบังเอิญหรอกเชื่อดิว่า
คุณครูคะ
ค่ะ
คอร์สต่อไปนี่จะแจ้งเวลาแล้วก็วันในไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวแจ้งในไลน์อีกทีหนึ่งเนาะขอซาวเสียงก่อนนะโอเค
<laughs>
อย่างนั้นก็คงจะประมาณนี้ค่ะก็ขอปิดคอร์สค่ะ ค่ะก็สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเรื่องประกาศนียบัตรเดี๋ยวหลังไมค์ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่แอมเราซื้อ
หลังไม้นี่คือส่งในไลน์ใช่ไหมคะ
ไปเจียนค่ะ ค่ะ
เราซื้อคะหลังไม้นี่คือส่งในไลน์ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ในไลน์ก็ได้ค่ะไลน์ส่วนตัวเพราะว่า
เอาไลน์ส่วนตัวก็ได้
ใช่ใช่ลองมา บอกละกันเนาะเออบางคนถ้าไม่เจอมีชื่อทุกมาทุกวันเลยไม่มีชื่อได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูซิ ค่ะสวัสดีค่ะ
คอร์สใหม่เดี๋ยวบอกเวลาใช่ไหมคะกับวัน
ค่ะ บอกเวลา
สวัสดีค่ะเราซื้อ
สวัสดีค่ะไปแล้วเจอกัน
再见谢谢大家ค่ะ
สวัสดีค่ะ老师
สวัสดีค่ะเจเจตาเจีย
再见谢谢ค่ะ
谢谢大家โอ๊ยโทรศัพท์ตก
อุ้ยอุ้ย
เสียง